บ่ต้านี่
โตต้าแบกกล้องยังกันน่ะเนาะ
อ๋อกองยาได้ป่ะเชน
กล้องยาบ่น่ะ
กองยา
บ่ให้ชุดได้บ่ได้
เออ
ฮะ
บ่ให้ชุดได้ยายัง
เออ
อ่ายายาที่ไข่
เอายายดีใคร
ต้องจอบปลามั้งหมอตา
เนาะ
อันนี้เพิ่นก็มีวัดคือกันบ่นี่
ยานอยู่ นัว
เอออาบน้ำบ่ เด้อ
ป้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นฮู้ได้ป่ะจิต
ฮะ
นั่งรอใช่ไหม
อืม
อย่างนี้เราเราตึกป่านั่นกระจอบเอาลีเนาะ
สิดปลาได้นั่นน่ะ สีเบ็ดได้น่ะ
ต้องอยู่เที่ยวแหละ
เด็กน้อยอาบน้ำ
แต่ว่าต้นไม้เพิ่นนี่นะว่าจิตเนาะมีแต่พรานหินติดได้จังไดข่อยว่า
โดยโดย <laughs> เอาถือว่า
พูดประเทศยังบ่เจ็ดนั่น
เปื่อยโอ้ใส่เสื้อนางแล้วหัน
ใจเสียหนังเลยเนาะ
เออ เปื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็มาอยู่เนาะว่าท่าเนาะ น้ำไหลเลยที่ได้ ปลาหยังเนาะ
เบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาปลาขะแยง
ปลากระเฮงบ่
เออ
อาจจะเป็นปลาขะแยง
ถ่ายพร้อมกันได้แหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้เนาะหาพูดทางชาวบ้านเพิ่นพี่น้องเบิ่งแน่
รอแล้ว
เนาะ มีแต่ว่าอันนี้ก็เป็น อ่าคลิปที่ว่า ถ่ายแบบธรรมชาติแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศ
อืม เบิ่งส้มน้ำกันคือบ้านเมืองอยู่ตามชนบทคือห่างไกลจาก อ่าโฮงหมกโฮงหมอสบายดีเด้อ <laughs> โดยโดยโดยป้าดูคุณพี่น้องเอ้ย อ่า
มาแล้วมาแล้ว
แม่งเจ้าขายไปช่างหมอตา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาขายเครื่อง
อันนี้ยาแก้เจ็บท้อง
ตัวนี้
อันนี้อันนี้ยาแก้ไอ
อื
เอ่ออันนี้ยา
ม
ยาแก้ไขพาราเอา
เออ
เอาผู้ใดว่าท่านได้อ่า
ช่องสีเขียวนั้นเป็นยาแก้ไขเด้อเนาะเอ๊บอ่า
ก็น้อยลงไปโบกก่อน เออ มามามาลงมา เอาเอาสบายดีบ่เซน โอ้ยสบายดีสบายดี เอามาฮอดมาถึงเลยเด้อพี่น้องเด้อ
บุญฮอดยอดถึงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เสร็จแล้วน้อง
เมือง
เนาะ
บ้านอาลองเมืองเซดานองเลย
อ่าบ้านเอาลอง
โดย อ่า
เอาพี่น้อง ฮอดเรียบร้อยผู้ตึกปูตึกปลาก็ทึกอยู่บ่เซน
ฟ้าขึ้นนะยามนี่น่ะ
อ๋อปลากระบอกเนาะ
โดย
ซื้อเมื่อตอนเมียก่อนข่อย
เออมีบ่
เอา เอาปลาหางขาวเนาะกินได้ได้
เออ
นะจังใดกะทางบาต้าเองกะ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศ ตอนนี้เนาะบ่าวต้าเองก็อยู่เซละนองบ้านอาลองเนาะพี่น้องเนาะอ่ามากับทางพระอาจารย์เพิ่นคือเก่าแล้วก็ไอ้บุตรเนาะ มื้อนี้บ่าวจิตแน่มื้อนี้อ่าบ่าวแสนบ่าวเวียด มานำกันพี่น้องเอ้ยมาขอบใจละลายบ่าวแสน
โดยโดยเนาะ
อืมโดยโดย
อ่าเอา
กระทบกระทั่งแน่ตอนขึ้นมาก็ได้พี่น้องเอ้ยบุญวัดบุญวัดเยอะ
ชมบรรยากาศนำกันเนาะ
เพิ่นตึกป่าอีกแล้วทั้งนั้นน่ะจังว่า โอ้ เบิ่งเบิ่ง
อ๋อเป็นหาปลาอยู่นี่เนาะ
อืม
เอาจอดไว้นี่บ่
อ่ามา โอเค โอเคโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย อ่า
เอาไปนี่เอ้ยยาคือสิเอาไปไหน
อ่าอันมีมียากล่องหนึงบ่พระอาจารย์
มา บ้านวังคูนน่าสิขาดแคลนก็อยู่กินยา
แต่ว่าแต่ว่าแม่นแม่นเบิ่งหมู่บ้านวังคูนคือสิ
เนาะ
นะแต่ว่ามันแต่ว่ามันสิใกล้ในเมืองกว่านี้นะพระอาจารย์เนาะ
อันนี้ก็ไกลเมืองนอก
แต่ว่านี่ไกลไกลในเมือง
ไกลนะ
เมืองนอกไกล
โอ้
มาโลดเอาลงมาโลด
เดี๋ยวลงลงบ่
เอาของมัน
ใส่นอบ่นี่เปิดอยู่ใส่นอตัวนี้
อาจารย์
หรือว่าใช้ทานี่บ่บ่จิต แฟวแฟวบ่
ได้คือกัน
ฮะ
ได้
ได้บ่
ได้คือกันแต่ว่าต้องถือกุญแจ
โอ้
เด้อเนาะ
โดยสบายดี โอ้
พี่น้อง
เตรียมเครื่องเตรียมของ
มาบัดนี้ก็ได้
เออมันมียังไง กองยากองยาลงนั่น
เอา
เป็นมือกล้อง
เอาเบิดเลยบ่ครับ
เออเอาเอาแตะกองยาไม่ต้องกองยา
เอา
เอาไปเบิดนี่เนาะ
เอาไปเบิดเลย
ไปเบิดเลย
ไปใช่
มาพี่น้องเอ้ย
ไปเที่ยวอยู่เด้อพี่น้อง
เด้อ
คือได้ล่ะบ่ตา
คืออยู่วะ
ดีใจเด้อพ่อตามื้อนี้
ฮะ
บ่จิตดีใจแฮง
ดีใจแฮงบ่
โอ้ได้เปิดหูเปิดตาได้ก็ได้ มาแบบนี้แล้วนี่เนาะคือตอนนี้ก็พ่อตาเพิ่นกำลังเบรกโคงนี่ มาได้ พ่อตานี่
โตต้าเบรกกล้องเยอะขนาด
อ๋อกองยาได้บ่แชน
กล้องยาบ่นะ
กองยา
ชุดได้บ่ได้
ฮะ
บ่ชุดได้ยายัง
อ่ายายาดีไข่
เอายาดีไข่
แก้ไอยาพารา
ยาดีไข่ ว้าว โอ้โห โอ้แม่งกระเบื้อ
ไป
โอ้ โห
เลยพี่น้องเลย ก็เชื่อเนาะ
มันมาหุ่มกินยังบ่จิตนี่
เนาะ
นี่นะมันมาหุ่มกินยังบ่นี่นะ โอ้
โดย
ขัวขัวยาวขัวยาวกว่าหมู่ ยาวที่สุดในประเทศลาว อ่า โอ้ อ่ะบ่จิตอ่าเจ้าอันนึงเนาะ
โดยโดยหาพี่น้องเบิ่งได้
บรรยากาศนำกันเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งบรรยากาศน้ำกันพร้อมเนาะแป๊บหนึงเด้อ
โอ้
คักเนาะบ่เบียดเนาะป้าเด้อ
เปิดหูเปิดตาเนาะ
เออ
งามงามงาม
เออเอาได้แล้ววันนี้เนาะ
อ่าอย่าเขาก็
อาจจะเข้ากล้อง <laughs> เออ
โอ้ยบอกไว้ดีๆก็ได้
อ่า
เนาะ
อืม
เนาะ
ก็รถแต่ว่ารถจักรนี่ไปได้นะบ่จิต
ไป
ได้อยู่ด้วยจักนี่
จ้างนี่อ่าไปได้เยอะรถ
จักรไปได้
<coughs>
เนาะแต่ว่ารถใหญ่นี่อ่าบ่กล้า
โดยโดย เอาพี่น้องเอ้ย จังไดก็ได้เบิ่งดู กล้องบ่ตาน้ำอ่า
โอ้
ว่าข่อยบ่ลมป้องแล้วว่าเนาะ เอา จังไดก็ได้
นักอยู่บ่
อาจู
อ่า
คือว่า นักลายบันไดเห็นเนี่ยผมละหมานปลาเลย
ตอนนี้ก็กำลังสิ
ได้บ่ได้บ่
ได้บ่
ได้ปลาหลายบ่
<laughs> พุ่นพี่น้องเอ้ยทั้งชาวบ้านเพิ่นตึกป่าเนาะพุ่น
ว่าหาปูหาปลาพี่น้องเลย
เออ อ่าโจ อืม
โอ้แมงแมงกระเบื้อนั่นน่ะจักมันกินยังบ่จิตน่ะ
ฮะ
มันไปจับแต่บอนเก่าน่ะ
พุ่มพุ่มจะต้องเจ้าได้ถอยไล่เลยเทื่อนึง
ทั้งพระอาจารย์แล้วกันนั่นเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย้
โอ
อ่าโอ้พี่น้องเอ้ย
น้ำไหลที่กะ อ่าจังใด เพิ่นกะสิอันนี้อยู่บ่เนาะ ป่านะมันมันกะสิถูกอยู่บ่บ่จิต
โอ้ย ไม่อยากสิเว้าดึงปรุงดึงป่านี่เนาะ
อ่า น้ำไหลเนาะ
อืม พอโจ ไปอ่าถ้าไปพร้อมพระอาจารย์ไปจัง
โด
เออ นักอยู่บ่
ฮะ
นักบ่
ก็ธรรมดามันเป็นกองยา
บ่นักปานใดเนาะ โอ้โจแต่ว่าคือฮอดยามน้ำนี่คือลายกูนี่แน่นอนบ่ตาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นเพิ่นข่าวว่าว่ามันมันต้องมันไปนี่
ไปนะ
ไปบ่
มื้อวันที่อย่างน้อเพิ่นเว้ามันมันไปน่ะลอยฮูงฮูงไปเลยนะ แต่ว่าเจ้าเชื่อบ่เพิ่นเฮ็ดในภายมือเดียวได้น่ะ
อันนี้ มือเดียวบ่
มือเดียว แล้ว
มือเดียวติ
มือเดียวแล้วเลยเพิ่นว่า
บ่ได้ก็เฮ็ดคู่ปีนี่เนาะ
แม่น
อืม
แล้วเลยเพิ่นว่า
อ่า
เออ เพราะว่าเพิ่นพาอยากควบเด้
อืม
พอบัดน้ำมาหลายๆลีนี่ ไปลำบากนะบัด
อืม แม่นแม่นแม่น
ลองลมเด้อบ่จิตเด้อเนาะ
แม่น
หาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ข่อยว่าเขาสิมีปลากดนะนะบ่เฮ็ด ปลาคือปลาดุกนะบ่เฮ็ด
อืม
แม่นเออ ปลาขะแยงกับปลากด
แม่นแม่น
ถอยหลังพิษนี่คือจบบ่ได้สิสิบ่จิได้ตามเลยได้โทรศัพท์เจ้าน่ะเนาะ
ตกน้ำเลยติ
ตกน้ำนอกเลย
เอาพี่น้องเอ้ยจังไดก็ได้ เบิ่งน้ำกัน
มาน่ะเห็นบ่
คุณรู้จักเพิ่นก็ได้ คักเนาะพ่อพี่น้องเลยปะโต หัวเซนะน้อง แบบเฉพาะ
เป็นครั้งที่สองที่ได้มาเหยียบ
ครั้งแรกเลยอ่า
ที่ได้มา
ครั้งแรกของบอจิตเลย
อ๋อโธ่
แล้วก็โอ้โต
รถจักรเพิ่นมาแล้ว
อ่าสบายดีเด้อ ไปใส่เด้ ไปขายบ่ขายสิ้นเพิ่นว่า
ไอ้ชิน
เออ
ไปขายยังเนาะบาดนี้
นั่นเด้
อ๋อขายซีนเพิ่นว่า
ขายสิ้นเนาะ
เอ่อ
อืม
เพิ่นว่ารถใหญ่แก่มันนี่สามารถไปได้ได้บ่จิได้กลัว
เว้าไป
เอาอีหลี
บ่กล้าปานใด
ถามแม่เราอยู่ทางนั้นนะเรานั่งงามทางเนี่ยเรา
เออ เบิ่งเด้อเนาะ เบิ่งได้
ไม่นี่มอดบ่กินเนาะ
เป็นไม้แบบนี้พี่น้องเอ้ยนี่เด้
ตัดใหม่มาไว้ได้หลาย
โอ
อืม
ยาวที่สุดในสปป.ลาวก็ว่าได้
้
เออ
เบิ่งแน่บ่จิตไผมาขุดสร้างไว้นี่
มีน้ำสั่งสั่งอีกบ่
มันสั่งแค่ที่
โอ
โกนจะพูดจะโพงอยู่หั่นน่ะ
้อันนี้บ่ เออ
มึงเด้อเนาะ
ไป
อ่านเพิ่นสิมาอาบน้ำแล้วทั้งนั้น
<laughs> อาบน้ำหนองอาบน้ำอันนี้ขึ้นว่าเซเนาะ
แม่น
เอา
นี่แต่เขา
แม่เราจอบยังน้ำน้ำมันห่วมหินน่ะ แล้วจอบชักอะนะ
แล้วจอบปลามั้งบ่ตา
เนาะ
อันนี้เพิ่นก็มีวัดคือกันบ่นี่
ย่านอยู่ ว่า
บ่เด้อ
เออ อาบน้ำบ่ เด้อ
ป้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นฮู้แล้วว่าจิต
ฮะ
นั่งรออยู่นะ
อืม
อย่างนี้เราเราตึกป่านั่นก็จอบเอาลีเนาะ
ชิดปลาได้นั่นน่ะ ชีวิตได้นะ
ต้องเที่ยวเลย
เด็กน้อยอาบน้ำ
แต่ว่าต้นไม้เพิ่นนี่นะว่าจิตเนาะมีแต่พรานหินติดได้จังได๋ข่อยว่า
โดยโดย <laughs> เอาถือว่า
พูดประเทศหยังบ่เจ็ดนั่น
เปื่อยโอ้ใส่เสื้อนางแล้วหัน
ใจเสียหนังเลยเนาะ
เออ เปื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็มาอยู่เนาะว่าท่าเนาะ น้ำไหลเลยที่ได้ ป่าหยังเนาะ
เมืองน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาปลาขะแยง
ป่ากระเฮงบ่
เออ
อาจจะเป็นปลาขะแยง
ถ่ายพร้อมกันได้แหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้เนาะหาพูดทางชาวบ้านเพิ่นพี่น้องเมืองนี่
รอแล้ว
ฮะ
อยู่ห่มขาม
มีแต่ว่าอันนี้ก็เป็น อ่าคลิปที่ว่า ถ่ายแบบธรรมชาติแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศ
อืม เบิ่งส้มน้ำกันคือบ้านเมืองอยู่ตามชนบทคือห่างไกลจาก อ่าโรงหมอกโรงหมอ้เนาะ
โอ ยลุกเบ่แล้วบาดนี่
เอ้ยขะลองตกแล้วขะลองตกเลยเด้อ
เข้ากลับเบ่แล้ว เข้ากลับแล้วเข้ากลับแล้วบ่จิตแรงน้อยแท้แล้วนี่ฮะ
คือ คืออันนั้นบ่ต้าแท้นะ
แม่นบ่
ของเจ้าก็แบบเดียวกันนะว่า
เออคือกันอยู่คือกันอยู่
อืมคือกันบ่
แม่น
คือกันหมดแหละเนาะมานี่
เออ
เออคือกันอยู่
ขึ้นมาพี่ละบักลาเนาะ
บักว่า
ขึ้นมาขึ้นมา
ใส่ชงพร้อมเด้อ
ใส่ส่งขึ้นมาเด้อ เออตัวสังสาวบ้านไป สบายดีเด้อ อ่า
เยี่ยมมายาม
เป็นจังไดฝนตกดีอยู่บ่ปีนี้
ที่สองเด้อพี่น้องเด้อ ฝากทางมาเรียบร้อยพี่น้องในบัดที่นี่
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยจังไดก็ได้
สูงเจวิว
ว่าฝนก็สิตกเพราะฝนเลย
ฝนก็สิตกวันนี้เนาะ
ขึ้นผ้าขึ้นผุนก็มาแล้วได้บาดนี้
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อ๋อเฮือนซานดันแป้นเพิ่นมาเวียดเด้
เคยเห็นแล้วเคยเห็นหนึ่งเห็นมาเป็นรอบที่สองเนาะ
อันนี้เป็นเส้นทางเดียวบ่อันนี้
อาจะ
สู่ สู่หมู่บ้านนี่
จะ
สบายดีเด้อ <laughs> โดยโดยโดยป้า
กลองกลองกลอง
คุณพี่น้องเอ้ย อ่า
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ยังเจ้าขายไปช่างมอตา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาขายเครื่อง อ่า
มาขายเครื่องไว้ฉัน
มาเลือกมาชมมาเบิ่งมาได้จับต้องจับบายได้เด้อ
โอ้ยเราคือมาแผงแถบัดที่นี่
โอ้ย อ้าย
เอา
โอ้ย
จุดหมายปลายทางบอนเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ปะนี่ก่อนเนาะ
อ่าคุณละ
ทอด
อ่า ไม่ออกบ้านนี่มีสุขศาลาบ่
อ่า
สุขศาลา
บ่มี
บ่มี
อ๋อพอดีเอายามา
เออ
โอ้บ่จิตพุ่นคาบกอกพุ่นนะ
เฮ้ย
โอ้
ตาดีใช่ป่ะตา
เอานะ
โดยสบายดีเด้อพ่อเด้อ
สบายดีพ่อออก โอ้เอายามาแจกพี่น้องแต่ว่าหังมีสุขศาลาบ่นอ บ้านเฮา มี บอกสุขศาลาบ่แม่นสุขศาลา บ่มีบ่มีบ่
สุขศาลาบ่มี
บ่มี
ในในในบ้านนี่ฮะ
มีในบ้าน
โอ้
ผู้ผู้เวลาเวลาเฮาเป็นไข้เป็นไอนี่เฮาไปเอายาอยู่ไส ของ อ๋อของเมือง
เข้าเมืองซื้อเอาเลยแม่นบ่
อ๋อ
อืม
แสดงว่าไปไกลเนาะ
อ่า บัดนี้เอายามาบัดนี้สิจังได๋หนอเอาเอาเอาให้ในบ้านเราพูดง่ายอยากได้ไปเอาในในบ้านนั่นสิบ่ เออยา
เป็นไข่นะเข้าเมือง
อ๋อบัดบัดซั้นเฮาก็แจกรถแจกแล้วผู้ใหญ่ก็ได้แจกเป็นเฮียนเอาเนาะ
อืม อืม โดย
ในบ้านนี่มีจักหลังคาเฮือนก่อน
จัก
เปิดเบิ่งกันน่ะ
ร้อยซาว
ร้อยเช้า
โอ้
ร้อยซาว
บ้านใหญ่
ร้อยซาว
ใหญ่เนาะ
ร้อยเช้าหลังคา
หลังคา
เออก็สิได้แต่ผู้มานี่ล่ะคันว่าจั่งซั้นเนาะ
เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
เด้อขออนุญาตหน่อยเด้อนี่เด้อ
โดยเนาะ
อ่า
เอาบ่เวีย
เอาเวียนข้างข่อยที่มึงเจ้าเนาะ
เอาเปิดเปิดเปิดเบิ่งกันน่ะเปิดเบิ่งกัน
โอ้มาหาเด็กเนาะพุ่น
ยาบ่ได้เอามาหลายปานใดยังว่ามีสุขศาลา
อ๋อถูก มาคิวตีนยึกยึกบัด
มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
ที่นี่ มีคนอยากซักยาอยู่บ่
มา
สิมาซักยาให้ได้นี่
ก็แบ่งแบ่งให้เขาเจ้าเป็นเป็นอันเป็นชุดอะไรยาแก้ไอแล้วก็
เออ
เจ้าของห้านเพิ่นนอนรับสนิทเลยเนาะ
รับคุยเลยเนาะ
อยู่คืนแล้วนอน
อืมอ้าวสบายดีเด้อเอ้ยเด้อสบายดีสบายดี
เบิดแล้วก็แล้ว
อืม
เออ
อ่าเจ้าว่าฮอดอยู่จักหาโล
ฮัลโหล
เป็นไงนักอยู่บ่
โอ้ยนักเติบอยู่ได
นายแจ็คเงี้ยว
นั่นเป็นขวดแก้วพร้อมไดแล้วก็กากระต่ายนี่
จากคน ผู้ใดอยากได้ยาหยังให้เขาเจ้าซี่เอา
โดยพอดีเออบ่แซนเฮ็ดแบบนี้เลยนี่
เออ อันนี้ อันนี้ให้เออ ผู้ใดอยากได้ยาหยังก็จังซี่เอาก็ได้ อันนี้โอ้อันนี้ยายาแก้ไขสำหรับเด็กน้อยตัวนี้
อืมโดยโดย
ดีกว่านะพ่อนะ เออผู้ใดอยากได้ยาหยังก็ซี่เอาแล้วก็หยิบเอาอ่าอ่าอ่าก็แก้เออเออ
ยาซาร่าตัวนี้ แก้ไขเล็กน้อยตัวนี้เนาะ
อืมทางชาวบ้านเพิ่นมาต้อนรับหลายได้พี่น้องเอ้ยเนาะพุ่น
เออ
<laughs>
ทู่ม่วงมาบัดที่นี่
เออพ่อพ่ออยากได้ยาหยังอันนี้ยาแก้ไอ
พี่น้องเนาะ
อันนี้ยาแก้เจ็บท้อง
อ่า
ปูนถือมองมาอีกถือบ่แม่นถือเบ็ดอีกทั้งนั้น
อันนี้ยาแก้ไข้
ยังได้มานอยู่บ่
หาชิดเอา
อ่า
อันนี้ยาแก้ไขผู้ใหญ่
ปลายังล่ะ
อ๋อ
อ๋
พอได้อุแรงเนาะ
อขนมก็มีขนมเดี๋ยวก็แจก
เออ แจกยาไว้ก่อนยา
เออแจกแจกยาผู้ใหญ่ก่อน
ยาก่อน
เราไปแจกยาผู้ใหญ่ก่อน
อ่า
เอาผู้ใหญ่
พวกเรา
เป็นจังได
เออ
คัน
คัน
ซาร่า
แนวทาบ่เอาแบบทาหรือแบบกินเนาะ
อันนี้ยาแก้ไขเล็กน้อย
แบบแบบแก้แพ้พร้อมเด้
เอออ่ะ
เออ
ผู้ใดผู้ใดอยากได้มาหยิบเอาหยิบเอาอันไอไอผู้ละอันสองอันก็ได้
คุณอ่าน
เอาสี่ซะ
อันอันนี้เป็นยาอันยังก็ยา
แก้แก้เสียบ
ยาทาบ่ตัวนี้พระอาจารย์
อันอันนี้เป็นยาแก้ ยาทะยาแก้
ยาแก้ไอ
แก้เอ่อสำหรับคนไทยนะ
อ่าแม่
แก้ไอตัวนี้เนาะ
แก้ไอ
บอกบอกเพิ่นเด้อเนาะยันว่าเพิ่นยังยังบ่เข้าใจ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเกลือเลย
เท่าแม่นะเราเราเป็นผื่นเป็นคันบ่
อ๋อนี่เกลือแร่ตัว
แม่น
เอา
คัน
โอ้บ่ได้บ่ได้เอามา
แล้วเป็นผื่นเป็นคันบาดนี่เนาะ
เออ
อันนี้เกลือแร่เนาะ
อันนี้เกลือแร่มันจะ
แก้ไอ
ยาดิสิดวงบ่
เวลาเวลาเฮาเวลาเฮาขี่หลายเฮาเอาใส่
เออเฮาบ่ได้เอามาได้นี่เนาะ
เนาะเห็นบรรยากาศนี่บ่บ่
น้ำกินนะ
เนาะ
เวีย
ได้ได้บ่เวียดพี่เด้
เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิถามเบิ่งทางพระอาจารย์เพิ่นซะเนาะ
พี่เนี่ยจักหน่อยเนาะอ่
เออ
เอ
า
อ
เจ็บหัวเข่าหัวขา
พอเนาะ
เจ็บแอวเจ็บหลังยังหลาย
เนาะ
แสดงว่า
เอาผู้ใดผู้ใดสิแจกยาผู้เฒ่า
ยังน้อยๆนึง แล้วปอใส่หมักมี่ดิบเลยทั้งนั้น
เออ
เออเออเออเอา
โอ้กินมีดิบ
โอ้ยพอดีแล้วจะทดสอบยาแก้เสียบเลย
ท้องบ่เนาะ
เออ
แพงเนาะ
เออ พระพาราสามแผงยาแก้ไอขวดหนึ่งยาแท้ขวดหนึ่ง อันนี้อันเดียวกันอ่าอันเดียวกัน
อืมจัด
แสดงว่าคือทางชาวบ้านเฮานี่ในเรื่อง ยานี่ยังหลายแนวเนาะ
จัดเป็นชุดเนาะ
เฮายาวยิงมัดเลย
อ่าว่าแล้วก็เข้าว่าแล้วก็เรียนเรียนคิวเนาะ
เคี้ยวก็ได้เนาะ
เรียนคิวเรียนคิว
เอาเอาเกลือเกลือแร่นะ
แรงกูนอนเนี่ย
อ่านเนาะ
ออนเวยชายชาย
ยาซะ ยาซาร่านำบ่
แม่นเอา นี่อันอันละแผง
โอ
แม่นสุด
เป็น้ชุดเด้
บอกเพิ่นนำเด้อว่าเป็นยาอีหยังอีหยังเด้อ
อ่าพ่อฮู้อยู่บ่วิธีกินมันเนี่ย ยามเป็นไข้ก่อนเด้อจังกินเด้อ
เออ
อ่า นี่กะ ผู้ใหญ่ตัวนี้ผู้ใหญ่อันนี้เด็กน้อยสำหรับเด็กน้อย
อะไรเล็กน้อย
อันนี้ยาดีดีดีไอ
ดีไอ
ดีไอ นี่แก้แก้จุกเสียบ
ไว้เลยแม่เลยทบนแก้ว
อ่า
แก้ว
ปลาเนาะ
แก้วเออเลือดนัวเท้าโบย
<laughs>
เออเยอะละ
เออ
อ่า
ยายังบ่เสียน้ำเจ้านั่น
เออ
ใช่
บอกเพิ่นเด้อ
อ่ามียาหยังแน่
ใช่ตัวใด นี่บ่
ตัวนี้
อืม
เกลือแร่ตัวนี้เนาะ
เกลือแร่
โดย
ตัวนี้ยา สลา
โดย
บ่
อ่า บัดนี้เนาะผู้ใดได้แหละย่างออกไปบัดนี้อ่า
อันนี้ยาแก้ไขอันนี้ยาแก้ไขเล็กน้อย
โดย
เด็กน้อยเป็นไข้ใช่
อันนี้อันนี้ยาแก้ยาแก้แก้ขี่แก้ทายเวลาเล็กน้อยขี่เล็กน้อยทาย อันนี้ยา แก้เจ็บท้อง
ตัวนี้
อันนี้อันนี้ยาแก้ไอ เอ่ออันนี้ยา
อืม
ยาแก้ไขพาราเอา
เออ
เอาผู้ใดมาท่านได้อ่า
ซองสีเขียวน่ะเป็นยาแก้ไข้เด้อเนาะเอ๊บอ่า เก็บเอาเก็บเอาเด้อ
เออเอาเอาแจกเพิ่นเอา
โดยโดย
เท่าใจนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่า เออ เออ
แบกกันหรอ
เอออ่ะ อันเดียวกันอันนี้มันอันเดียวกัน
บาดนี้เนาะฝนก็สิตกบาดที่นี่พี่น้องเนาะ โดยโดยโดย
รู้สึกอุสีคึมๆจังใดจังนึงเนาะบาดนี่
มานี่เด้อบาดนี้
หลายเนาะก็ถือว่าหลายผู้หลายคนอยู่
พี่น้องเนาะ
แล้วก็สิครบอยู่บ่ล่ะบาดนี้เนาะ
บ่ครบก็ไว้ปั่นกันกิน
ว่ากันไปเนาะ
ปันกันกินเนาะจังได๋
ปันกันกิน
เออ
เออ
เออ เพื่อนเพื่อนไหนเป็นไข้ก็อันนี้ก่อนสินะ
เออ
ยืมยืมกินก่อนฉัน
ยืมกันกินก่อนบ่
ใครเราใกล้ๆกันมันนี่ฮักแพงกันเนาะปะโจ
เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นยาเด้เนาะพี่น้องเฮาสิกินซีซัวบ่ได้เด้
<laughs>
บ่เป็นหยังก็สิกินนี่บ่ได้เด้อต้องให้เป็นไข้ซะก่อนเสียบท้องซะก่อนเด้อ
ถ้าถ้าบ่เป็นหยังบ่ต้องกินเนาะ
แม่นคืออันนี้ก็สมมุติไปขุดสวนมันต้นมาเจ็บปวดแอวจังกิน อ่าหรือว่าไปคิดปลาคัดแขนจังกินเด้ออ่าเนาะ โดยโดย
มีบางอย่าง
เออ ยายังอะนะ
ยาทาบ่
เป็นหยังก็เพิ่นคันบ่ โอ้คือเป็นตุ่มแบบนั้นเนาะเป็นได้
ใช่นะโอ้
เป็นเฮาอาบน้ำอันนี้บ่
บ่แม่นบ่แม่นอันนั้นกินบ่บ่แม่นกกไม้กินบ่ไม้น้ำเกี้ยง แม่น
อ่าไม่น้ำเกี้ยงเนาะ
อืม
เออ ส่วนใดนะจะคันพี่น้องเอ้ยส่วนใดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ดำดำ
แม่นบ่คันบ่
เด้อาย
ได้ยานั้น
ยังยังตัวนี้น่ะคือสิบ่ได้ทันเอ่อมาเบิ่ง
อาย
ลูกลูกเฮาไปแล้วนี่
บ่
คันเลยนี่นะ
คันกระตุนกระโตซะว่าได้กันเนาะ
โตก็ถือ
เออ
ได้ยินนี่
โดยโดยโดยเอาซะไวๆ โอ้ยังยังยัง
เดี๋ยวเพิ่นก็ชื่อ
เออ
มาตาโตใหม่
เออ เออ
เด้อบาทนี้ ทั้งนั้นบาทขนมเด้อบาททั้งนั้นเนาะ
ยังอยู่ยังอยู่มีแต่ว่าเบิ่งนี่ก่อนเนาะเพิ่นว่า
อ่า
อืม
แต่ว่า
มีแต่ว่า โอ้
ว่าบ่พอได้ให้พอ
มีแต่ว่าแบ่งแบ่งแบ่งกันเนาะผู้ใดเป็นหันเป็นนี่ก็อาศัยกัน
แต่ว่าเว้าถึงนี่ตัวนี้ต้องมีติดบ้านได้พี่น้องเนาะ
เออ
แม่แก้ปวด
แต่ว่าประชากรเฮามันบัดหลายเนาะอ่าช่วยซ้ำที่ว่าเฮาช่วยได้พี่น้องเอ้ย อืม
น้องเพิ่นอยากให้แล้วนี่อ้าวเพิ่นก้อนฉันนี่ ละ เออ
เออ
เอ
วันนี้
เ
อ
ยังแต่ยา
ออโต
ยาตัวนี้บัดนี้
แม่น
ยาพาราเอายาพาราก็ได้บ่เป็นว่าเอาเส้น
อืม
คันบ่
อ้าว สำหรับเด็กน้อยโดยเฉพาะก็มันนี่ผู้อ่า
แม่นบ่สิเล็กน้อยอย่าดีเจ็บท้องนะว่าน่ะ
เอาแบบท้องอืดเด้
ท้องอืดบ่เออ
ท้องอืดเสียบท้อง
เออ
อ่า คือยาพารานี่
อืม
จำเป็นต้องไว้ติดเฮือน คือแม่นี่ขุดสวนมันต้นได้เรื่องเลย อ่า
อืม อืม
ตัวนี้
เออ อ่าพี่น้องเอ้ย ไปจะได้หาปูหาปลาน่ะได้อยู่บ่ บ่ได้ช่วงสิได้หลายแท้เนาะน้ำใกล้ใช่นี่ อ่าพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดยพี่น้อง อ่าโธ่ เอาคือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เป็นหยังกันน่ะเออ
นี่นี่โอ้ติดไม่ได้เก็บ
เข้า เข้ากระแรง มันติดบ่
ปากเปื่อย
ปากเปื่อยเออ ห่อนใน
ปากเปื่อย
กินน้ำหลายๆ
แล้วก็กินเนี้ยผดผาดเด้อใช่เด้อ
อืมโดย
มายัง
โอ้
no no
<laughs>
โอ้ no no ก็มา
เอาพี่น้องเอ้ย
มาถูกระบบเลยบัดนี้
แล้วล่ะบ่พอท่าแจกได้ก่อน เลี้ยงแถวเนาะ
ทางนั้น
ปลาแก้ปวด
เสียได้บัดที่นี่เนาะเลี้ยงแถวนะ
เอาตัวนี้ได้ แจกตัวนี้เลย
แจกตัวนี้ให้แล้วก่อน
อืมโอ้ส่วนลายเป็นตุ้มนี้น้ำเด้อเขาอาบน้ำเปื้อนเพราะว่าฝนตกไหมน้ำมันไหลมาจากโคกจากป่าอาจจะมีผุยอ้อยผุยมันหรือว่าน้ำคาย
เออ
ได้บ่นี่ได้บ่นี่
อ่า
ต้ม
อ่าน้ำอย่างที่อย่าง
อ่าฮู้จักต้นต้นหมากกะทันบ่
ยาดีขั้นนะบุ
ต้มน้ำนั่นแล้วอาบนะ
แม่น พยายามอาบน้ำสะอาดหรือว่าต้ม
มันผาดเด้ ต้มน้ำอาบ
ต้มน้ำส้มอาบ
อ่า
น้ำอ่า
ยาพารา ยาแก้ปวด
ต้นเพิ่นสิเอิ้นคือกันอยู่บ่เนาะต้นอันส้มเสี่ยวเนาะ
เพราะว่ามันกกชมเสี่ยวน้ำแน่เนาะ
เด็กน้อยปากเปื้อนนี่ต้องต้องกินเนื้อผักอ่ากินเนื้อผัก
อันน่ะเครือเปลือกเปลือกขี้เหล้าได้จักอยู่บ่
เพิ่นจักบ่โคกขี้เหล้าบัดที่นี่เนาะป้าน้องๆ
บ่ กกเป้าได้สะจักอยู่บ่กกเป้า
เฮ้ยมายังนี่ฮะ
เออเปลือกกกเป้านะ
อันนี้อันนี้
เออเออ
เบิดแล้ว บาทนี่พูนบาทนี่ต่อแถวเอาขนมต่อบาท้นี่
โอ ห่อนในกินน้ำหลายๆเด้อ้เนาะเมื่อแล้วบ่ปะต้า
โอ นี่นี่นี่ห้อนในนี่เอาตัวนี้เลยนี่กินน้ำลายๆนี่
เออนั่นแหละนั่นแหละให้เรากินตัวนี้แล้ว
อ่า
กินน้ำหลายๆเนาะ
โดย
ให้เราอีกนี่ก็ได้ปะต้า
เอาแช่กินหลายๆเด้อ
ห่อนในเด้อ กินกับน้ำเด้อ
ผู้นั้นเด้บ่ได้ฮ้อนในบ่
เออ
ฮะบ่ได้ฮ้อนบ่เอ้า
บ่ได้ฮอด
ปันกันนะปันกัน
แต่ว่าถ้าบ่เป็นหยังก็จะสิกินจะสิกินลิ้นได้หยาเด้อบ่เป็นขนมอ่า
มันขนมได้เนาะเออ
เป็นสักวันอันนี้เจ้าได้แหละ
ไปหันหน้ามาทางนี้ก่อนบัด
มา
มา
มามา
ได้แล้วบ่ปะต้า
พี่น้องเนาะ
พี่ได้นี่ทั้งนี้เด้แล้วเบิดแล้วบ่
อ่าผู้ใดยังบ่ทันได้อ่าอ่า
เอ อ
ไว้แช่ใส่น้ำกิน
โอ
ใส่
้
โอ
อ่า
้ อืม
ถือว่าลายเนาะแม่นบ่ลายอยู่บ้านนี่เนาะ
ลายลาย อ่า
อืม
อ่ะ
เอา
โดยโดยโดยเอา
เบิดแล้วบ่ปะต้ามาพี่น้องเอ้ยเริ่มต่อจากทางขนมบัดนี้ก็ได้ผู้เจ้าไปทางผู้
เรียบร้อย เอา อ่าฮะโอเคเอาอ่ามันยาวได้บ่จิตเนาะโอเค
ฮะ โอ้เอาเอาโอเคเสร็จพี่น้องเอ้ย
สำหรับคลิปนี้อีพีนี้เนาะก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อก็ขอบมกขอบใจละลาย
มีแต่ว่าคลิปนี้สิได้โจ้ก่อนนะพี่น้องเด้อเนาะคลิปต่อไปเดี๋ยวบ่จิตเองสิ ให้ครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่า
ที่เข้ามาเบิ่งมาชมและก็บ่กด
อ่าเป็นจังไดและก็สิถ่ายบรรยากาศรอบๆให้กับ
ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ
เอฟ ซีเบิ่งเด้อพี่น้องเด้
เอาไว้ติดตามรับชมในคลิปต่อไปคลิปแจกขนมบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อเนาะคลิปหน้า ติดตามใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
ท้ายคลิปนี้ทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะอ้าวเนาะโพนเนาะ
ไปได้ละ โดยพี่น้องเอ้ยเอา
โอ้พี่น้องเนาะ
มา